สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดเกม Home Sweet Home Survive นะครับผมก่อนที่มันจะปิดวันนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดในกลุ่ม Home Sweet Home Survive นะครับผม Community ที เอช นะ ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ขออนุญาตใช้กลุ่มนี้ละกัน เออ เดี๋ยวผมจะหาคนที่เขาอยากได้แล้วแบบไม่ค่อยมีคนตอบแบบว่าไม่มีโค้ดอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวผมจะแทเออ เดี๋ยวผมจะทักเขาไปนะ ก็ผมมีอยู่สองโค้ดนะครับผม ก็เดี๋ยวโค้ดหนึ่งแจกกับเอ่อคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งผมจะแจกให้ เอฟ ซี ของผมละกัน ก็เดี๋ยวผมรีบแจกก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันปิดเที่ยงคืนนะ เขาน่าจะอยากเล่นกัน ผมก็สงสารคนที่เขาไม่ได้เล่นนะ อืม เดี๋ยวผมไปดูคอมเมนต์ก่อนอืม เดี๋ยวดูก่อนว่าให้ใครดี ปักหมุดโพสต์นี้ไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย
Two thousand years later.
ผมสงสารคนที่เขาไม่ได้เล่นนะ เข้าใจความรู้สึกเลยว่าเกมที่แบบอยากลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เล่นนะ อันนี้เขาแจกคีย์ฟรีตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วเมื่อวาน เอ้ย ไม่ใช่เมื่อวาน วันนี้วันที่สิบห้าละ อืม เดี๋ยวดูคนที่เขาไม่ได้ในวันนี้ละกัน มีแค่สองโค้ดเองอะ ผมขอมาเพิ่มได้เท่านี้ว่ะ หมดแล้วตอนเนี้ย แจกได้แค่โค้ดเดียวอะผมขออนุญาตใช้ เอ่อ ขออนุญาตเจ้าของโพสต์ด้วยละกันที่เขาแจกนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแจกคนที่เขาไม่ได้แล้วกันนะ เพราะว่าสิบคีย์น่าจะไปหมดละ คนที่ไม่ได้เหมือนเขาน่าจะแบบไม่ได้ตอบ ไม่ได้ตอบกลับมั้ง เดี๋ยวผมให้คนที่เขาไม่ได้ตอบกลับแล้วกันที่เขาเขียนดีๆแล้วกันนะ ผู้ชายผู้หญิงได้หมดนะครับผม ต้องทักไปถามใครบ้างวะเนี่ย เออ หมดแล้วบ้างเนี่ย นี่ผมอยากให้คนนี้หนึ่งคน มาไว้ก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาได้แล้วไปไม่รู้ว่าเขาได้ไปหรือยังนะ แล้วก็ อยากเล่นเพราะว่านี่เห็นคนอื่นเล่นแล้วอยากเล่นบ้าง อืม ตัดสินใจไม่ถูกว่ะ อันเนี้ยเขา เหมือนผมนะบางทีเมื่อก่อน ผมไม่มีตังค์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้เกมพวกเบต้า มาเล่น อืมไม่รู้ว่าเขาได้ไปหรือยังนะ คือคนที่เขาไม่มีตังค์ซื้อก็คือไม่มีจริงๆอะเนาะก็ อืม มันก็ค่อนข้างตัดสินใจยากนะอย่าดราม่ากันนะผมก็ไม่รู้อ่ะ มีคนอื่นอีกไหมข้างล่างเนี่ย อืม ยังมีคนอยากเล่นอยู่อ่ะผมเสียดายผมมีแค่สองโค้ดอ่ะมันหมดแล้วอ่ะผมขอเพิ่มมานะอันเนี้ย อืมผมเพิ่งได้โค้ดมาวันนี้นะเพิ่งได้เมื่อกี้เลยแล้วก็มาทำคลิปจะแจกนะ ไม่มีแล้วน่าจะโพสต์ข้างบนนั่นแหละ อืม นี่น่าจะน้องคนนั้นแหละไม่รู้ว่ามีหรือยัง เอาไปลองเล่นแล้วกันนะวันสุดท้ายละถ้า อยู่ไหนวะอ้าวหาย นี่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  อ่ะทักไป มันทักได้ปะวะ เอ่อดูโปรไฟล์หลัก อืม ทำไมกดทักไม่ได้วะปกติมันจะมีนี่ไม่ใช่หรอวะ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนมั้ง อ่าผมลองแบบเนี่ยเห็นปะบางคนเขาทักได้เนี่ยเห็นว่าส่งข้อความไม่ได้เป็นเพื่อน เขาปิดไอ้นี่ปะ ถ้าปิดก็ไม่เป็นไรผ่านเลยแล้วกัน น่าเสียดาย ปกติมันจะทักไปได้นะ อืม ยังไงดีวะเนี่ย จริงๆผมก็อยากจะโพสต์ไอ้แบบลงกลุ่มอย่างนี้นะแต่ว่า ผมแบบ เวลาโพสต์ทีไรก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่นะผมเลยไม่ชอบโพสต์นะ อืม คนนี้ไม่รู้ว่าได้ไปหรือยังเนี่ย ทักได้ไหม คนนี้ก็ทักไม่ได้ว่ะ ทำไมมันทักได้บ้างไม่ได้บ้างวะเนี่ย แล้วเฟซผมเราเด้งไปเด้งมาอย่างนี้เนี่ย อืม อันไหนถูกใจผมก็จะแบบกดทักไปแล้วกัน ถ้ามันทักได้ก็ทักได้ครับผมทักไม่ได้ก็นั่นแหละครับ ขออนุญาตเจ้าของโพสต์อีกทีด้วยนะครับผม เนี่ยทักได้คนเนี้ย อืม ไม่รู้ว่าได้ไปหรือยังอ่ะลองทักไปก่อนทักได้ด้วย เอาเขียนผิดอีกสวัสดีครับสวัสดีปะโถ โอเคส่งไปปังเขาจะเห็นปะวะ เขาจะเห็นข้อความหรือเปล่า มีโค้ด โอ้ย ตกตัว R ไปตัวหนึ่ง ปังอุ๊ย เขาจะอ่านปะวะ ถ้าอ่านก็โชคดีไป ถ้าอ่านเดี๋ยวผมแบบส่งโค้ดให้ในโทรศัพท์แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าคนนี้จะตอบมาหรือเปล่านะ ถ้าไม่ตอบเดี๋ยวผมจะหาคนใหม่แล้วกัน ก็ระหว่างนี้ผมน่าจะตัดไปก่อนแหละ น่าจะนะ เพราะว่าถ้าคนดูรออย่างนี้คงจะเบื่อหรืออยากให้รอกันลุ้น <laughs> ครั้งแรกอาจจะ stream นะแต่ว่า ไม่ได้ stream นะครับผมแล้วก็ครั้งแรกอาจเออวันเนี้ยกะจะอัดคลิปด้วยแต่ว่าไม่ได้อัดนะพอดีได้โค้ดมาพอดีผมก็เลยเอามาแจก แล้วก็ เดี๋ยวจะแจกคนดูด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็เขาได้ตอบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ามีแล้วนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นกันต่อนะครับผมไม่ต้องห่วง ยังไงก็ต้องมีคนอื่นที่ได้วันนี้แหละ ให้คนที่เขาไม่มีได้เล่นบ้างคนไหนทักไม่ได้ผมจะทักเลยนะครับผมนะ อ่ะ คนไหนตอบแล้วก็คือได้แล้วมั้ง ปึ๊บปึ๊บ อืม อ่ะรอคนนี้ก่อนแล้วกัน ขอให้ยังไม่มีโค้ดละกัน โอเค ทักไปก่อนละกัน ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เขาน่าจะตอบมาภายในชั่วโมงนี้แหละ โอเคครับผมตัดกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เขายังไม่ตอบมาแล้วก็ผมมาคิดๆดูแล้วว่าตอนเนี้ยผมรอเขามาครึ่งชั่วโมงนะ ก็ผมคิดว่าผมจะทักคนที่ผมแบบถูกใจที่เขาคอมเมนต์จากโพสต์นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เน้นย้ำอีกทีขออนุญาตเจ้าของโพสต์ด้วยนะครับผม ก็ผมคิดว่าต้องทักคนอื่นไปละ แล้วใครตอบมาก็ให้ไปเนาะ เออ เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นกัน ได้เล่นกันไม่นาน แล้วก็ เอฟ ซี ผมก็จะได้เล่นไม่นานเช่นกัน หรืออาจจะไม่ได้เลยถ้าผมรอยาวนะ ผมมาคิดๆดูแล้วนะ เออ โอเค คนที่ผมแบบนั่งอ่านคอมเมนต์ถูกใจก็มีคนนี้นะครับผม เดี๋ยวทักเขาไปเลย แล้วก็มีคนไหนอีกวะ มีคนหนึ่ง อยู่ข้างบนมั้ง อยู่ไหนเอ่ย นี่คนนี้ เดี๋ยวทักคนนี้ไปก่อน ไม่รู้ใครตอบมาก่อนนะ ขออภัยล่วงหน้าอย่าเพิ่งดราม่ากันนะ ผมอยากให้ได้เล่นกันนานๆอ่ะ เผื่อมันมันปิดวันเนี้ยเที่ยงคืนนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นกัน เผื่อใครที่เขาอยากเล่นแล้วไม่ได้เล่นนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวทักคนไหนวะคนนี้ เออ คนนี้ไปด้วย ขออนุญาตเจ้าของโพสต์อีกทีด้วยนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้โพสต์แล้วใช่ไหม เพราะว่าน่าจะแจกครบละ ปึ๊บ ผมแบบคัดลอกแล้วก็วางเลยดีกว่าวะ <laughs> รู้สึกจะขี้เกียจใช้นะครับผมนะ เอ่อ ขี้เกียจพิมพ์ไม่ใช่ขี้เกียจใช้นะ ปึ๊บ Control V นี่ไง โอเค เดี๋ยวเลื่อนหาอีกนิดๆหน่อยๆว่า มีคนไหนโอเคอีกบ้างแล้วยังไม่ได้นะ ผมก็สงสารคนที่ไม่ได้เล่นนะ อืม คือถ้ามีคนถามว่าทำไมเพิ่งมาแจกวันนี้ คือผมเพิ่งได้โค้ดมาวันนี้แล้วผมก็แจกวันนี้ เพิ่งได้เมื่อกี้แล้วก็อัดคลิปเลยนะครับผม เห็นปะที่ผมอัดไปตอนเที่ยงกว่าๆคนแรกอะ นั่นแหละผมได้ปุ๊บผมก็ทำคลิปแจกเลย ครั้งแรกจะ stream แต่ว่ากลัวไม่มีคนเข้ามาดูนะ อืม คนนี้ได้ไปแล้ว คนนี้มีแล้ว ที่ผมถามนะ คนนี้เสียดายนะ ทักเข้าไปไม่ได้นะครับผมนะ เขาน่าจะปิด ไอ บี ไว้นะ มีคนไหนอีกวะ ที่ผมเห็นอะ คนนี้ด้วยอะ อุ้ย โอ้โห ทัก ไอ บี ไม่ได้ว่ะ เสียดาย คนนี้ได้ปะ เออ คนนี้ทัก ไอ บี ได้ อืม ไม่รู้ว่าได้โค้ดไปหรือยังนะ เดี๋ยวผมกดทัก ปั๊บ ผมก๊อปวางเลย <laughs> รู้สึกจะขี้เกียจมาก ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ อืม อ้าว อ่ะ ใครตอบก่อนก็เอาไปแล้วกัน ส่วนใครที่ไม่ได้ เอ่อ ใครที่แบบไม่ทันนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะ ผมมีโค้ดน้อยจริงๆนะ ผมแจกคนในกลุ่มที่เขาอยากเล่นที่ผมเข้ามาครั้งแรกอะเห็นคนอยากเล่นกันเต็มแล้วไม่มีโค้ดนะ ผมก็แบบ ไปขอโค้ดมาเพิ่มเพื่อมาแจกคนในนี้แล้วก็มาแจกคนดูด้วยนะครับผม คนดูที่ดูผมอะ เดี๋ยวสำหรับแจกคนดูที่ดูผมเนี่ย เดี๋ยวรอดูไปก่อน ภายในวันนี้แน่นอน ผมจะอัพคลิปสักกี่โมงดีไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะตอบมาก่อนเนี่ย สี่ สี่คนเนี้ย เดี๋ยวผมหาคนอื่นเพิ่มก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็มีคนตอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาได้หรือเปล่าเข้ามาดูพร้อมกันเลยปึ๊บยังค่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับเราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับผมโอเคมาส่งมอบของขวัญให้เขาหน่อยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมส่งทางเอ่อโทรศัพท์แล้วกันนะโอเคส่งโค้ดให้เขาไปนะครับผมมาเดี๋ยวผมเออเดี๋ยวผมผมเสียงเหน่อเฉยเลยเดี๋ยวผมส่งทางโทรศัพท์นะครับผมโอเคปังโอเคผมส่งไปละเรียบร้อย <laughs> ทำไมให้อะคะเอ่อผมจะตอบยังไงดีวะอืมเห็นอยากเล่นแล้วกันเห็นอยากเล่นครับเออเหตุผลเหตุผลผมลืมไปละน่าจะโอเคที่ผมเลือกมานะนี่ไงเห็นอยากเล่นครับชอบความเอ่ออะไรเดี๋ยววะเนี่ยในคอมเมนต์นี่ถ่ายรูปให้เขาดูปั้งเอาไปใส่ใน Steam ได้เลยนะครับเกมปิดวันนี้เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่เป็นไรครับใช้โค้ด แล้ว ใช้โค้ดแล้วส่ง รูป ให้ ผมตอนเล่น ตอนเข้าไปเล่นเกม ตอนเข้า เกม ให้ ด้วย ครับ ส่วนตัวเล่น Identity อยู่แล้ว โอเค คุณมีช่องของตัวเองไหมคะ ยังไงดีวะเนี่ย ผมจะบอกดีไหม เขาค้นหาหน้าเฟซผมก็เจออะ เอ่อ ขอไม่บอกแล้วกัน ขอบอกว่าเป็น ไม่เป็นไรแล้วกันผมให้ด้วยใจนะ ไม่ได้จำเป็นต้องอยากให้ติดตามนะ ไม่เป็นไรครับ เอ่อ ผม ผมให้ด้วย ใจ เอ้ย ความเห็นอกเห็นใจที่อยากเล่น ไม่รู้ดิ ไม่เป็นไรครับ ไปเฉยแล้วกัน ไม่เป็นไรครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ น่าจะประมาณนี้ได้แจกโค้ดผู้โชคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขออภัยอีก เอ่อ สองสามคนที่เหลือด้วยนะครับ เพราะว่าคนนี้เขาตอบมาก่อนนะ ผมขออภัยด้วยจริงๆนะ ก็โค้ดสำหรับ ที่ผมจะแจกคนในนี้ แล้วก็แจก เอฟ ซี ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แจก เอฟ ซี ในช่องด้วยนะครับ ผมว่าจะแจกใน Discord เมื่อกี้พิมพ์ใน Discord ไปแล้วว่าจะแจกใน Discord แต่ว่าไม่รู้ว่าใครเร็วนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์วิดีโอพร้อมกับ พอโพสต์วิดีโอปุ๊บอะในวิดีโอ มันจะมีโค้ด ผมจะใส่มาตอนไหนไม่รู้ในวิดีโอก็ต้องดูให้จบนะครับผม แล้วก็ตอนผมโพสต์วิดีโอไปปุ๊บ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ตอนโพสต์ก็จะไปโพสต์ใน Discord เหมือนกัน หรือไม่ก็โพสต์ใน Discord ไปเลยนะครับผม อะไรประมาณนี้ เออ เดี๋ยวรอดูก่อน ว่ายังไงนะ อาจจะโพสต์ไป Discord ไปเลย เพราะว่าเมื่อกี้ผมพิมพ์ไปละ อืม น่าจะโพสต์ไป Discord ไปเลยแล้วกัน ตัดสินใจตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเขาตอบมาก่อนว่า เข้าเกมได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเข้าเกมได้ เมื่อกี้ผมเข้าไปเทสดูนะครับผม ยินดีด้วยแล้วกันเป็นผู้โชคดีนะครับผมนะ ไม่จำเป็นต้องมากดติดตามอะไรผมนะ ผมไม่ได้หวังเรื่องนี้นะครับผม ผมแค่อยากให้คนที่อยากเล่นแล้วไม่ได้เล่นได้เล่นนะครับผมนะ เผื่อจะช่วยผู้พัฒนาให้แบบมีคนสนับสนุนเกมได้บ้างนะครับผม ผมเข้าใจนะคนที่แบบ อยากเล่นแล้วไม่ได้เล่นน่ะ เพราะว่าโค้ดพวกนี้ชอบชอบไปอยู่กับพวกสตรีมเมอร์อะไรพวกนี้ อย่างผมนี้ใช่ไหม ไปอยู่กับสตรีมเมอร์แล้วสตรีมเมอร์ก็จะมาแจกให้คนอื่นนะครับผม แต่ผมแจกโค้ดเพราะว่าผมอยากให้คนที่เขาไม่ได้เล่นได้เล่นเน้นย้ำนะครับผมไม่เกี่ยวกับ ยอดวงยอดวิวอะไรอย่างนี้ ส่วนที่ผมทำคลิปนี้ก็คือไม่ไม่มีคลิปจะลงนะครับผมนะ ไอคลิปแบบเนี้ยผมไม่มีจะลงเลยก็เลยอยากจะอยากจะลงไว้สักหนึ่งคลิป ปกติมีแต่เกมนะครับผม โค้ดผมก็ไม่ได้หวงอะไรหรอก แต่แจกไปเหอะ ไม่ต้องคอมเมนต์กดไลค์บ้าบอคอแตกนะครับผมไม่ต้อง ผมอะแจกไปเลย โอเค เดี๋ยวรอเขาไปก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมตัดกลับมาตอนที่เขาส่งรูปมาแล้วกันนะครับผม โอเค โอเคครับผม เขา เอ่อ ตอบมาละ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โหลด Steam แป๊บ เอ่อ โอเค ครับ เอ้ย โอเคครับ เขาน่าจะส่งรูปมาแล้วนะที่ ผมขอให้ส่งรูปตอนเข้าเกมให้เพื่อเป็นการเช็คว่าเข้าเกมได้หรือเปล่า โค้ดไม่มีการข้อโค้ดไม่มีข้อผิดพลาดใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ไหนดูซิ โอเค น่าจะเสร็จแล้วครับผม Home Sweet Home Playtest โอเค ได้ละอันเนี้ย น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมไปต่อในโทรศัพท์ดีกว่า ผมพิมพ์ในคอมไม่ค่อยถนัดนะ เอ่อ เรียบร้อยใช่ เรียบร้อยละ ขอให้สนุก นะครับ ยินดีครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ขออภัยคนที่ไม่ได้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม